เมืองทองจะจบอันดับที่เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MANJA นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันว่าเมืองทองเนี่ยนะครับสำหรับซีซั่นนี้จะสามารถจบที่สามได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์แล้วก็ดูไปด้วยกันนะครับ เรามาดูตารางคะแนนกันก่อนเลยนะครับอ่าในตารางคะแนนเนี่ยต้องบอกว่าที่สามเนี่ยตอนนี้ขับเคี่ยวกันแบบสูสีมากนะครับ มีทั้งเชียงรายนะครับ แบ็งค็อกนะครับ เมืองทองนะครับ ชลบุรี หนองบัวนะครับ โซนนี้นะครับจะเป็นทีมโซนที่เรียกได้ว่าขับเคี่ยวแย่งชิงที่สามกันอยู่อ่านะครับ ส่วนที่หนึ่งที่สองไม่ต้องพูดถึงนะ ที่หนึ่งที่สองนี่บุรีรัมย์นี่เขาลอยลอยลำไปแล้วนะครับ กับ บี จี นี่ก็จะนำเราอยู่หลายคะแนนอยู่นะครับ แต่ว่าเราต้องแซงแบงคอกแซงเชียงรายขึ้นไปให้ได้นะครับ ส่วนที่หกที่เจ็ดเนี่ยนะครับตามเราอยู่นะครับ ดังนั้นก็อาจจะน่าห่วงน้อยกว่าหน่อย โดยเฉพาะชลบุรีเนี่ยที่จริงๆแข่งมากกว่าเราไปแล้วหนึ่งนัดนะครับ แต่ว่าแต้มน้อยกว่าเราอยู่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้จะเน้นทีมที่อยู่เหนือกว่าเราแล้วกันนะครับ ว่าเอ้ยเราต้องแซงแซงเขาให้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูการแข่งขันของเราเองก่อนนะนะครับอ่าซึ่งเมืองทองเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้มีความมั่นใจนะครับอย่างมากจากล่าสุดเนี่ยนะครับเพิ่งบุกไปชนะโปลิสเทโรนะครับ สองศูนย์ แม้ว่าจะเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่านะครับมีแค่แบบสิบคนเท่านั้นใช่ป่ะแต่ก็ยังแบบโอ้โหร่วมแรงร่วมใจกันนะครับวันนั้นนี่ผมดูที่สนามต้องบอกว่าทีมสปิริตนี่สุดยอดมากนะครับดีใจแบบโอ้โหพอชนะได้นี่มาริโอนี่แบบพาลูกทีมมานะครับมาแบบโค้งคำนับมาแบบดีใจเหมือนได้แชมป์อ่ะบรรยากาศสุดยอดมากครับจะเห็นเลยว่าตอนนี้เมืองทองเนี่ยบรรยากาศในทีมเนี่ยดีมากๆนะครับแล้วก็โอ้การเล่นอะไรนี่คือสมบูรณ์พร้อมนะครับยาสเปอร์นีโฮมน่าจะหายเจ็บกลับมาลงได้แล้วช่วงหลังจากนี้นะครับโฮชาก็แน่นอนว่าเหนียวมากนะครับแล้วก็ผู้เล่นแต่ละคนนี่คือตอนนี้นี่คือมั่นใจหมดครับเรียกได้ว่าสมบูรณ์ฟิตในแทบจะเรียกว่าทุกตำแหน่งแล้วนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นป๊อปก็ยังฟอร์มเด็ดเหมือนเดิมนะครับส่วนพี่เบิ้มของเรานะครับเฮนรี่อานิเยเนี่ยก็เรียกได้ว่าช่วงนี้นี่คือปรับตัวได้แล้วแล้วก็ยิงทุกนัดทุกนัดนะครับนั้นผมคิดว่าช่วงนี้เมืองทองเนี่ยฟอร์มดีใช้ได้นะครับดังนั้นมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ที่จะเอาชนะต่อจากนี้ไปได้นะครับเดี๋ยวมาดูโปรแกรมกันว่าแล้วจะต้องเจอใครบ้างนะครับเมืองทองเนี่ยเหลือหกนัดนะครับเมืองทองเนี่ยเดี๋ยวจะไปเยือนสุพรรณนะครับเปิดบ้านรับสมุทรปราการนะครับไปเยือนเชียงใหม่แล้วจะเจอแบงคอกนะครับแล้วไปเยือนโคราชนะครับแล้วก็กลับมาปิดท้ายบ้านเรานะครับประจวบนะครับโอ้โปรแกรมเป็นไงบ้างนะครับหลายๆคนจะบอกว่าหนักไหมอะนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับกลับมาดูที่ตารางคะแนนนะครับลองสังเกตนะครับห้าทีมที่เราเจอนะครับโคราชประจวบสุพรรณสมุทรปราการเชียงใหม่นี่คือ ท็อป ท็อป ห้า ด้านจากล่างทั้งนั้นเลยนะครับ แปลว่างานเราเบานะนะครับ ถ้ามองจากตารางคะแนนนะ ก่อนหน้านี้เราเจอทีมใหญ่ไปหมดแล้วนะครับ เจอบุรีรัมย์ไปแล้ว เจอ บี จี ไปแล้ว เจอเชียงรายไปแล้วนะครับ เราไม่แพ้ บี จี ไม่แพ้เชียงรายนะครับ นั่นคือสิ่งที่สุดยอดมากที่ทำให้เรายังอยู่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัดแต้มเขาไปได้ด้วยนะครับ บุรีรัมย์ช่างเขานะ ปีนี้เขา เขา เขาเก่งนะครับ เหลือทีมใหญ่ทีมเดียวที่เราต้องเจอนะครับ ก็คือแบงคอก ซึ่งแบงคอกเนี่ยอยู่อันดับเหนือเราใช่ป่ะนะครับ แต่ถ้าเราเก็บแบงคอกได้นะครับ แล้วเราเก็บทีมอื่นได้หมดที่เป็นแบบ top ไฟว์ จากล่างอะนะครับ มีสิทธิ์สูงมากนะครับ ที่เราจะสามารถแซงแบงคอกขึ้นไปได้นะครับ สุพรรณเจอเมืองทองเนี่ยนะครับ เอา เอา เอาแบบ เดี๋ยวคนหาว่าอวยอ่ะ เดี๋ยวแบบแฟนทีมอื่นเข้ามาก็จะแบบ โอ้ย นี่เชียร์เมืองทอง อวย อวยนะครับ ผมว่าแบบเมืองทองคือแบบมั่นใจอ่ะ แล้วก็แบบระบบการเล่นก็เข้าขาลงตัวแล้วนะครับ ที่ช่วงแรกๆฝืดคือเพราะว่าเฮนรี่ อานิเยอ่ะ เขาเพิ่งมาแล้วเขาปรับตัวไม่ได้ใช่ป่ะนะครับ นีโคมก็ยังปรับตัวไม่ได้ตอนแรกนะครับ ตอนนี้คือมันลงตัวแล้ว ตอนนี้คิดว่าฟอร์มดีมากนะครับ กับสุพรรณถ้าดูจากฟอร์มแล้วนะครับ ถึงจะไปเยือนนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากสำหรับสุพรรณบุรีนะครับ ก็คิดว่าน่าจะชนะได้ นัดต่อไปเจอสมุทรปราการซิตี้นะครับ ก็น่าจะชนะได้เหมือนสมุทรปราการยุคนี้ พูดตรงๆนะไม่ได้แกร่งเท่ายุคอิชิอิแล้วนะครับ คือผู้เล่นดีๆก็เจ็บไปขายไปย้ายไปหมดแล้วนะครับ ก็ทำให้ศักยภาพตอนนี้ไม่เหมือนสมุทรปราการยุคปีที่แล้วหรืออะไรที่เราแบบจะรู้สึกว่าอุ๊ยเจอสมุทรปราการน่ากลัว เพราะฉะนั้นแล้วเล่นในบ้านเราด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะไม่ยากนะครับ อ่ะ สองนัดแรกคิดว่าเก็บได้ เอาจริงๆมากพูดเร็วๆก็ได้ ผมคิดว่าสุพรรณเมืองทองนะครับ เชียงใหม่ โคราช เนี่ยเก็บได้หมด อืม นะครับ โคราชก็นะ ผมว่าไม่ ไม่ยากอะ ยิ่งช่วงนี้โคราชนี่ระส่ำระสายใช่ป่ะนะครับ คือแบบ เออ โค้ชโจก็ออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้โค้ชใหม่เข้ามาเป็นไงก็ไม่รู้นะครับ แฟนๆก็อะไรนะ ต่อต้านผู้บริหารใช่ป่ะ ผมว่าแบบปัญหาเยอะ ผมว่าเมืองทองบุกไปเอาชนะโคราชได้ไม่ยากนะครับ นะ เอา เอา เอาทีมประมาณนี้ก่อนนะที่คิดว่าน่าชนะชัวร์นะครับ เชียงใหม่เนี่ย ต้องพูดได้ว่า <tsk> เชียงใหม่เนี่ยเหมือนจะดีขึ้นนะนะครับ มีทั้งเอกนิษฐ์ มีทั้งบิวเข้ามาใช่ป่ะ แต่ว่าผมดูอยู่เกมแรกนะครับ จากรูปเกมโดยรวมเลยนะ ผมว่าก็ยังชนะได้อยู่นะครับ คิดว่าศักยภาพของเมืองทองเนี่ยยังเหนือกว่าอยู่ ดังนั้นผมคิดว่า สี่ เกมนี้มั่นใจว่าเก็บได้แน่นอนนะครับ สุพรรณ สมุทรปราการ เชียงใหม่ โคราชนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ขึ้นมาพลาดขึ้นมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ นะครับ แต่คิดว่าในส่วนตัวคิดว่าน่าจะได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแบบไปเจ็บกันหรือว่าฟอร์มตกทั้งทีมพอดีอ่ะ คิดว่าน่าจะเก็บได้นะครับ ทีเนี้ยมีสองนัดที่ต้องบอกว่ามีผลมากนะครับ แล้วก็ต้อง ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับ ถ้าอยากจะจบอันดับสามนะครับ นัดแรกนะครับ คือเมืองทองนะครับ จะรับการมาเยือนของ แบงคอก ยูไนเต็ด ที่สนาม ธันเดอร์โดม นะครับ ไอ้นัดนี้แหละชี้ชะตาหนึ่งแหละนะครับ ชี้ชะตายังไง คือเขาเป็นคู่แข่งโดยตรงกับเรานะครับ ถ้าเราชนะเขาได้เนี่ย แน่นอนนะครับ คือเราถีบเขาลงมาเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไปแพ้คาบ้านขึ้นมาแล้วก็นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้อันดับสามสูงมากนะครับ เพราะว่าเหมือนกับแพ้ให้คู่แข่งโดยตรงอ่ะ คือเขาจะถีบเราเหมือนหกแต้มไปเลยนะครับ อันนั้นก็คืออันตรายมากนะครับ ในการที่จะจะแพ้แบงคอก ดังนั้นนัดเนี้ยจะต้องเอาชนะให้ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าไม่แพ้ถึงชนะนะครับ นัดแรกหลายๆคนอาจจะคิดว่า โอ้โห ไปบ้านเขาไปโดนเขาอัดมา สามศูนย์ นะครับ มันไม่เหมือนนัดนั้นตลอดหรอก นัดนั้นใครดูบ้างจำได้ไหม นัดนั้นมันคือนัดที่แฮเบอร์ตี้กดสูตรติดนะครับ คือยิงยังไงก็เข้านะครับ ผมไม่คิดว่านัดเนี้ยจะเป็นแบบนั้นอีก คือคงไม่ซวยขนาดนั้นนะ แล้วก็นัดสุดท้ายเนี่ยเจอประจวบนะครับ ประจวบเนี่ยที่เว้นไว้ไม่ใช่อะไรนะ นะครับ ประจวบนี่เป็นแบบของแสลง ไม่รู้เป็นไรนะครับ ทีมจะเก่งแค่ไหนเล่นดีแค่ไหนเจอประจวบไม่ค่อยชนะนะครับ เออ เหมือนเราแพ้ทางเขานะ แล้วช่วงนี้ประจวบฟอร์มดีนะ ดูป่ะนะครับ มีช่วงนึงที่ยังปรับตัวกับโค้ชละไม่ได้ใช่ป่ะ แล้วก็จะมีแบบย่อนเย่นย่อนแย่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้หลังๆเริ่มกลับมาชนะแล้วนะครับ ชนะรัวๆนะครับ บอลถ้วยก็แบบ โอ้โห เข้ารอบไปแล้วใช่ไหม ดังนั้นประจวบเนี่ยก็น่ากลัวนะครับ แต่ต้องดูที่ว่าตอนนั้นน่ะ เอาตรงๆนะ อยู่ที่ว่าไอ้ห้านัดแรกนะครับ เราเก็บได้หมดหรือเปล่า สมมุติไม่แพ้เลยอาจจะเสมอสักหนึ่งนะครับ เฮ้ย ผมว่านัดสุดท้ายแบบกำลังใจมันมานะครับ โมเมนตัมมันมา ถ้าโมเมนตัมมันมาเนี่ย ผมว่าในบ้านด้วยนะครับ ไม่มีพลาดแน่นอนครับ ชนะประจวบแน่นะครับ อืม อันนี้คือความคิดเห็นของผมนะ สำหรับนัดของเมืองทองนะครับ ทีเนี้ยเราลองไปดูคู่แข่งกันบ้าง ชลบุรีนี่ต้องบอกตรงๆว่างานหนักกว่าของเมืองทองนะครับ เพราะว่ามีทั้งเจอราชบุรีใช่ป่ะไปเยือนนะครับ แล้วก็เจอ บี จี ไปเยือนอีกนะครับ นัดสุดท้าย โอ้โห คือแบบหนักอะ โปรแกรมหนักกว่านะครับ แล้วก็แต้ม แต้มน้อยกว่าแข่งมากกว่าด้วยนะครับ อ่ะ มาดูคู่แข่งแบบที่ติดกับเรานะครับ แบงคอกนะครับ ใครจำได้ไหม แบงคอก แบงคอกนี่นะครับ แต่มาดูนะ ตอนนี้แบงคอกมี สี่สิบ คะแนนนะครับ เมืองทองมี สามสิบแปด นะครับ ห่างกันอยู่ สอง แต้ม ซึ่งอย่างที่บอกไอ้ สอง แต้มเนี้ย มันจะวัดนัดไหนนะครับ มันก็วัดนัดที่เจอกันเองนั่นแหละนะครับ อืม นัดที่เจอกันเองเนี่ยนะครับ เมืองทองกับแบงคอกเนี่ย สอง แต้มเนี้ย ถ้าเสมอเนี่ย โอ้โห มันก็ยังช่องว่างกว้างอยู่ใช่ป่ะ แต่เราต้องเก็บเขาให้ได้นะครับ ถ้าเราเก็บเขาได้เนี่ย เราจะแซงเขาขึ้นไปเลย หนึ่ง คะแนนแน่ๆ อย่างน้อยเราได้ที่สี่แน่ๆเลยนะครับ ถ้าเกิดชนะแบงคอกได้นะครับ เพราะฉะนั้นนัดแบงคอกเนี่ยก็ต้องเน้นนะครับ แต่ทีเนี้ยกลับมาดูนะครับ วัน วันนี้นะครับ หรือว่าไม่รู้ผ่านไปหรือยังนะ ใครมาดูย้อนหลังนะครับ ไม่รู้ว่าผลเป็นยังไงระหว่างแบงคอกกับเชียงรายเนี่ยนะครับ ไอ้คู่นี้แหละน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันคือที่ ที่สามกับที่สี่ปัจจุบันเนี่ย เขาจะตัดกันเองนะครับ ทีเนี้ยถ้าเข้าทางเราต้องออกอะไร อาจจะต้องออกเสมอ อืม เราต้องเชียร์แบงคอกกับเชียงรายให้ออกเสมอนะครับ เออ ใช่ป่ะ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูตารางคะแนนนะครับ อ่า ตอนนี้นะ เชียงรายมี สี่สิบเอ็ด นะครับ แบงคอกมี สี่สิบ คะแนนใช่ป่ะนะครับ ถ้าเกิดแรงเชียร์แรงแช่งเรามีผลนะ เชียงรายกับแบงคอกเสมอกันได้นะครับ เชียงรายจะมี สี่สอง แบงคอกจะมี สี่เอ็ด ใช่ป่ะ แล้วถ้าเมืองทองชนะอะครับ เมืองทองจะมี สี่สิบเอ็ด เท่าแบงคอก แล้วก็จะตามเชียงรายแต้มเดียว ทีเนี้ยมันอยู่ที่นัดนี้แหละนะครับ เชียงรายต้องบุกไปเยือนบุรีรัมย์นะครับ ผมว่านัดนี้เชียงรายไม่รอด อืม นะครับ ผมว่า ผมว่าโดนแน่นอนนะครับ ไม่รู้ ไม่รู้ดิ แบบเซนส์มันบอกอะ ตอนนี้บุรีรัมย์ฟอร์มดีมากๆนะครับ มั่นใจนะครับ แล้วก็โอ้โห เล่นกันได้แบบสุดยอดนะครับ ดังนั้น ผมไม่คิดว่าเชียงรายจะรอดนะครับ เราก็จะมีนัดที่ตัดกันเองกับแบงคอกอะ ถ้าเราไปชนะแบงคอกได้ตอนนั้นคือที่สามจะอยู่ในกำมือของเรานะครับ โอ้โห แล้วดูตารางเขาดิ เชียงรายเงี้ยนะครับ อื้อหือ วันนี้ตัดกัน อีกวันนึงไปเจอเทโร เทโรก็ไม่หมูนะ ใช่ป่ะ เทโรนี่จริงๆเก่งนะครับ ไม่หมูนะครับ แล้วยิ่งแบงคอกช่วงนี้เป็นไงฟอร์ม ไม่รู้ว่าโค้ชใหม่มาบอลเปลี่ยนโค้ชจะดีขึ้นไหมนะครับ หรือจะ จะเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเหมือนเดิมนี่ก็ไม่น่ารอดนะครับ เมื่อดูจากโปรแกรมทั้งหมดแล้วนะครับ เมืองทองของเราเนี่ยโปรแกรมเรียกได้ว่าอยู่ในกำมือที่สุดแล้วนะครับ เรามี ห้า เกมที่เจอกับทีมโซนหนีตกชั้นหมดเลยนะครับ แล้วก็มี หนึ่ง เกมที่วัดกับแบงคอกคู่แข่งโดยตรงนะครับ ในขณะที่เชียงรายอ่ะเขาแน่นอนนะครับ เขาไปเจอกับงานหนัก ซึ่งผมคิดว่าน่าจะพลาดสักนัด แต่เราก็แซงได้แล้วนะครับ ดังนั้นขอแค่นะครับ เมืองทองอ่ะเก็บทีมเล็กให้หมด หรืออย่างน้อย ถ้าจะหลุดก็หลุดเสมอได้แค่นัดเดียวนะครับ เนะ ผมคิดว่าไปที่สามได้ มีสิทธิ์สูงมากนะครับ ก็ เอ่อ อันนี้ก็เป็นวิเคราะห์แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่านะ เราจะจบที่สามได้ครับครับ ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ใส่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้มาเจอกันบ่อยๆนะครับ ช่อง MANJA นี่ก็พูดถึงเรื่องทั้งฟุตบอลไทยเป็นเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ฟุตบอลอังกฤษจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ ก็จะพยายามทำคอนเทนต์นะครับ ทั้งช็อต ทั้งวิดีโอต่างๆมาลงนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีครับ